สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ เลิกแล้วพี่น้องแมวล่าเลิกแล้วก็สิพาชมบรรยากาศว่า เดี๋ยวลูกเต้าลูกๆแดนเซอร์ก็สิซ้อมต่ออีก ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องปลายปลายท้ายหยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทาซ้อมเต้น
เอาบ่
แม่นจ้ะเพลงเต้นเพลงบอสโจจบแบบเท่ๆ
อ๋อ โอ้จบแบบเท่ๆ
เจ็บท้องพี่น้องมันนี้
เพิ่นบ่เอาแม่ไปเต้นนำบ่เนาะ
อิหยังก็แม่เอาแม่ไป
จบแบบเท่ๆอยากออกวันเดโอลันเด
เอาไป เออเนี่ย เนี่ยเนี่ย คุณน่ะ
คืออยู่อ่ะเออ
ไปหาเต้นพุ่นน่ะ
ว่าเต็ดดำเนินจะได้หนึ่งสี่หยุด
จับกลางไปเลยค่ะ
แม่ติ๋มก็เคยเต้นอยู่นะ โอ้ แดนเซอร์มือขวาเด้เต้นไปเลยสิคะ
เต้นไปเลย
ปอมากบอกแม่ปอที่ไหน พูดแต่ทำอีปอเบิ้งอีปอ ที่ยิบอยากเต้น
อย่าว่า <laughs> เดี๋ยวใส่ชุดไม่ทัน
ได้ประแพงาม
นางเอกสวัสดีค่ะนางเอก MV บี้ทีม ออกแน่แล้วแม่จ๋าออกแน่
โอ้ย อย่าว่าวี่ถิ่มวี่ถิ่มวี่ถิ่มยังไง
โชว์ความสวยเนี่ย
จ้าสวยเอ็มวี
งามจนบ้าน บอสโจบอกว่าจองเป็นนางเอก MV พี่น้องเอ้ยข่อยเมียหลาย ข่อยเมียนำนางเอก MV สิบ่ได้บี้ถิ่มซะบ่เนาะบัดนี้เนาะ หัว <laughs> นางเอก MV บี้ถิ่ม บี้ทิ้งไปเลยสิคะ รออะไรคะ
สิถิ่มไปสิถิ่มไก่เด้อ ถิ่มได้ไก่
เสียกันนอกันนะก็บ่เอามาใส่เนาะใหญ่เจ้า
มันมาซ้อมเราคิดว่ามันร้อนนี่ล่ะ เดี๋ยวก็ร้อนเก่าล่ะมันบ่หนาวนั่นปานใดมันเหนียวตัว เดี๋ยวมานำก็
เนี่ยพี่น้องเราก็นั่ง
ฮ้อน
กอจอแกแจอยู่นำมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ จะไปจักโมงจักยามบัดนี้มาถามกันวันนี้พอแหลมมาถาม มื้ออื่นมื้ออื่นจักโมงว่าซั่นเอ้าข้อยก็บ่รู้แหล้วข้อยก็
เออ เรา ก็สิไปไทยคือกันบ่
สิบ่แม่นหว่า
โอ้พระเอก MV พระเอก MV อาจจะเป็นพ่อแหลมเด้อพี่น้อง
เอ้า มาถามเราบัดนี้ เพิ่นบอกเจ้าจักโมง เอ้าก็จักแล้วมีแต่บอกว่ามื้ออื่นสิบ่พร้อมกันหั้นหวาว่าซั่นเอ้าพร้อมกันก็
โพดโพบักโม่บักแตงเลยเด้เราเป็นนางเอก MV
พร้อมกันมื้ออื่นมื้ออื่นก็จักโมงเลยไปรู้ซั่นบ่เนาะเพิ่นบ่บอกมีแต่บอกว่ามื้ออื่นไปถ่ายไสบัดว่าอีกอยู่
เพราะว่า
บ่รู้ซั้นดอกก็บ่อยู่นี่บ่หรือใดเพิ่นก็สิบ่ทักบอกบ่ซั้นเนาะ บ่แม่นอยู่นี่บ่แต่ว่าอันถ่ายอันนั้นมาแล้วล่ะเดะซั้นว่ามื้ออื่นนี่ไปไสว่าซั้นเลาว่า
นางเอก MV พี่น้องเอ้ย
โอ๊ย บอกอย่าไปล้อหัวเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ถ้าพ่อแหลมน่ะ พ่อแหลมก็สิบ่ไปว่ามันยังบ่ถาม
เออ
เที่ยงนั่นล่ะว่าซั้นเพิ่นว่าข้อยบ่รู้นำดอก แต่เพิ่นบอกข้อยเท่านั้นตั่ว ก็สิบ่ทักบอกบ่
ได้กินน้ำหมูบ่ล่ะเนื้อหยอกเนื้อย่าง
บ่นั่นเด้
ย้านแต่อ้วน
<laughs>
บ่ต้องกินหยังดอกเจ้า
น้ำขิงถุงหนึ่งวางมาหั่น
เออคือบ่เห็นยูกิว่ะ นางมาไหม
มา มันไปไสอีกบุ
บ่เห็นเลย
ปกติมันก็สินั่งอยู่แถวนี้ล่ะแต่ว่ามันไปไสอีกบุบ่รู้คือกัน
เออ
แวบๆแวมๆอยู่นี่ล่ะ
คนก็ถามหายูกิ
มันนั่งอยู่โซนพุ่นบ่หรือใด ไปๆมาๆล่ะ
เวอร์ชันไผร้องน้อมื้ออื่นนี่เนาะ
<laughs>
นางเอก MV อันเปิดตัวนางเอก MV ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่สำเลาสิเป็นนางเอก MV โอ้ยข่อยละเมียนำเลา
ฟ้าร้องหวา เพื่อได้ออกมาดีเนาะ
บ่ธรรมดาเด้เจ้าบ่ธรรมดาเด้
อันนี้เป็นนางเอก MV ได้แหมเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ฮะ ให้ได้เป็นนำเพิ่นแหน่
ติเจ้าก็คืออยากเป็นนำหมู่อยู่ติใหญ่
เอ้าเพิ่นให้เป็นก็สิได้เป็นตั่ว
แต่ข่อยนั่งเฝ้าอยู่ข่อยยังบ่ได้เป็นเด้ยายเจ้าคือโพดคือโพแท้เจ้าเกินไปแล้วเด้
<laughs> เอ้าก็ให้เป็นเด้อเพิ่นบอกให้เป็นก็สิเป็นตั่วเนาะเพิ่นสั่งให้ไปไสก็สิได้ไปตั่วเนาะ
เออ
แม่นบ่ซั้น
นี่ ขึ้นชื่อว่ามาสาวน้อยแหละเพิ่นสั่งให้อยู่ก็เลยอยู่
เออเพิ่นสั่งให้เฮ็ดหยังก็ต้องได้เฮ็ดเดะ บ่แม่นว่าเราไปขีนเพิ่นเดะ
เออ โอ้วาสนาหลายเด้อเจ้าได้เป็นนางเอก MV
อันนี้คือบอสเพิ่นสั่ง แล้วก็ต้องได้ไปตามเพิ่น
เออ สุดยอดแล้วเอ้ย
แต่ก็บ่รู้ว่าจักโมง
เออ
ก็
เออ
สิให้ร้องเพลงแบบเท่ๆล่ะเนาะว่าซั้น ร้องตอนเอาเงินให้นั่น โอ๊ยจบเจืออยู่มื้ออื่นข้อยได้แล้วข้อยเจ้าไปเป็น MV
เจ้าได้ทองจักเม็ดบ่ล่ะ
บ่ได้ร้อง
เอ้ย อย่ามันเพิ่นให้เจ้าร้องตัวนี้
เอาแบบนี้แล้วก็จบแบบเท่ๆตอนได้
เอาจักหน่อยเด้อจักหน่อยเด้อเอา
เดี๋ยวนี้ จบแบบเท่ๆ
บ่ อันโง่ในสายตาเธอ
โง่ในสายตาเอาท่อนกลางมันตั่วเนาะ
เอาท่อนฮุบเอาท่อนฮุบก็ได้เอา
เออ ฮะ จบแบบเท่ๆอิหยัง <chuckles>
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา
ออกวันเว เอา เออมันสิได้เท่านี้ตั่ว บ่ได้
ได้ส่ำนี้ติ
ได้เท่านี้ล่ะ
เพิ่นแจก100ก็เอาส่ำนี้ติ
เออเอาส่ำนี้ล่ะ
เออ
มันบ่ได้เนาะมันสิบ่ได้เปิดท่องบ่มื้ออื่นน่ะ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์
รันเวย์บ่แม่นวันเวย์
โอ้รันเวย์ <laughs>
เจ้าไปว่าวันเวย์เจ้าเลาสิเอาเงินเจ้าคืน <laughs> เงินเลาคืนแล้ว เออ
ออกรันเวย์อิหยังล่ะบัดนี้ โอ้ยแม่นบ่มันก็บ่ได้ล่ะเนาะฟังก็ม่วนอยู่ สายตา ยังก็ขึ้นต้นมันยังก็อัน
โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
โอ้ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ เออแค่นี้ก็จบ
มื้ออื่นนี่ฮอดย่านฮอดล้านกว่าวิวอยู่มื้ออื่นนี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง
ฮอดอยู่แล้ว
ดีใจดีใจนำทีมงานสาวน้อยดีใจนำบอสเนาะ
มื้อนี้คือ
เพลงเราติด
มื้อนี้เชื่อบ่มื้อนี้กดแชร์บ่ต่ำกว่า30 40วิวซื้อ40แชร์มื้อนี้
แชร์เลยใช่ไหม
แชร์อย่างเดียวนะกดพ้อหม้องใดแชร์หม้องนั้นกดพ้อหม้องใดแชร์หม้องนั้นมื้อนี้แชร์อย่างเดียวนอนแชร์อย่างเดียวนะมื้อนี้นะ
เออ
เอาดอกแชร์ว่ามันเจ้าของในแชร์ดูกว่าหมู่หรอไป
เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยก็สิกดแชร์โทรศัพท์ข่อยสองเครื่องข่อยสิแชร์
เอาโลดไปอีกยินสองเครื่องเหนียวเครื่องเดียวเขาก็กดแชร์อย่างเดียวกดพอยามใดก็แชร์แชร์แชร์นะ กดแชร์อย่างเดียวมีเครื่องเดียวก็เอาดอกเครื่องเดียวก็พอหมุนๆนี่แหละ
เออ
ถ้าก็ซื้อแม่เอาเครื่องนี้มาใส่พี่
เออ บ่ได้เด้ดวงตาเด้นี่
โอ้การเอาให้สาว MV เด้
บ่ล่ะ ดวงตาข่อยเด้นี่
สิบ่ได้จักเครื่องอยู่บ่ MV ใหม่
ฮอดแสน
ฮอดล้านฮอดล้าน
เงินฮอดล้านแท้ขนาดว่ามื้อนี้
ฮอดล้านอีหลี
ดีใจนำนางเอก
ค่ะ
MV เด้อพี่น้องเด้อแม่สาวมาฝากเนี่ยฝากตัว
นี่เอา โทรศัพท์เครื่องใหม่ MV
เออเอาให้ได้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  ให้ได้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในการที่ลูกๆรอซ้อมนะคะพระเอกโบ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพระเอก MV
สวัสดีครับ
ที่ขายควายของผู้สาวนะอู้สะใจคักเด้อ
ขายควายบ่แม่นเอาไปพี่เด้อผู้ใดก็ว่า ยามไปเซเว่น อันทีมบ่าวผู้ใดไปกินข้าวเนาะ เอ้า นี่บอกว่าเอาควายเอาไปขายไปบอกควายเป็นไปขายเขาเจ้าประกาศจับอยู่นั่นว่าแบบจริงจังแฮงโอ้ว่าเป็นตาย้านให้
<laughs>
คนก็เลยสิว่าเขาเจ้าประกาศจับเฮาอีหลีคนบ่ฮู้เรื่องนำนั่นแหม
เออเออเออ
ก็เลยว่าคนนี่เด้เขาเจ้าประกาศจับเจ้าอยู่พะนะ
เออ
อันซุ่มอันบ่าวผู้ไทยเพิ่นไปกินข้าว
เออเออ
ก็เลยท้วงขึ้นบักดังคนเบิดเซเว่นแนมมาว่าซั่น ก็เลยได้ดังแนวแบบก็เลยดังเรื่องนี้
แบบผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ได้เบิ่ง MV เนาะแม่นบ่
แม่น
เออ ตกใจบักคักติล่ะ
<laughs> ซุมมันมาซื้อของก็เลยตื่นก็เลยแนมหน้า
เออ
โอ้จะมาท้วงคักเขาว่าซั่นดอก
<laughs>
ท้วงมาท้วงแบบว่าจริงจังจังซี้แหมท้วง
บ่ยิ้มบ่หัวหยังว่าติ
เอ้าไปเฮ็ดหน้าตื่นมาเขาเจ้าประกาศจับเจ้าเด่นคือว่าเอาควายลักควายเขาไปขายว่าซั่นอ้าว
เออ
ก็เลย อันนี้เพิ่นซ้อมโชว์ใหม่บ่แม่
ซ้อม
อ๋อเป็นเพลงโชว์มื้ออื่น
แม่น ซ้อมเพลงนี้ล่ะมั้ง
เตรียมโชว์บอสโจมื้ออื่น
พี่น้องฝาก
อันนี้ก็ได้ท่าซ้อมเต้นแม่
แชร์กันหลายๆแหน่เด้ออัน ฝากแชร์กันหลายๆนะคะ
เอาให้หนึ่งมาแรงให้อยู่ยาวๆไปเลย
ใช่ใช่ จบแบบเท่ๆฝากแชร์ฝากกดแชร์กันหลายๆมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องอ่ะแชร์กันหลายๆ
เนียน
พระเอก MV เฮาก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้องนอนท่าซ้อม
นอนท่าซ้อม
สุดยอดอีหลีเออ
รับหลายบทบาทแห่งพระเอ็มวี
รับหลายบทบาท
ลองเล่นเต้นรำ
ที่แรกก็คือเรียกตัวอยู่ดอกที่เรียกตัวพระเอก MV
อุ้ยเมื่อไปถ่ายเมื่อยแห้งเนี่ยบ่ได้นอนเนาะ ไปถ่าย MV ทั้งตอนแรกไปใส่เสียงเฮาไลฟ์สดแล้ววันที่30เนาะ
เออเออเออ
ตื่นมาก็ไปใส่เสียงแล้วก็นอน ใส่เสียงแล้วบักเดึกนึงก็เลยตื่นผู้เด้ ไปตั้งแต่8โมงไปถ่าย MV ต่อบัดนี้
มันก็ออกมาดีเลยตามที่แม่เบิ่งมันก็โอเคอยู่นะ
มันเมื่อยบ่ถ่าย MV แล้วก็ลงไปรับแม่อยู่โรงพยาบาลกลับไปบ้าน
เออ
แล้วก็กลับมาซ้อมของเฮาต่อเพื่อที่จะเปิดวงแล้วก็ไปใส่ MV ของนั่นอีกประมาณ4มื้อบ่ได้นอนเต็มๆจนแบบ จนปวดหัวแบบว่าจนเออ
แบบหน้าเฮาสูบเลยแม่นบ่
แม่น ที่ว่าแม่ท้วงว่าหน้าที่ว่าเฮามาซ้อมรำนำกันอยู่หลังบ้านบ่จนว่าหน้าแบบ
เออเออ
บ่ไหวแรงตอนนั้นแบบเมื่อย พอคืนมา จนเบลอเลยตอนนั้น แต่ผลตอบรับมาแบบว่าสุดยอดอีหลีหายเมื่อยเลย หายเมื่อยอีหลีแม่
อ่ะมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อในเพลงที่มีชื่อว่าจบแบบเท่ๆนะคะตอนนี้600,000กว่าแล้วใช่ไหม
แม่นครับ
600,000กว่าแล้วมื้ออื่นอ่ะดันดันดันช่วยกัน
พุ่งไปเรื่อยๆทะยานไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง สวัสดีค่ะลูกรอซ้อมบ่ค่ะสวัสดีค่ะลูกรอซ้อมแม่นบ่ สู้ๆเด้อสู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆ
ตามพี่ไปถึงมาเลย
ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนแม่ติ๋มขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ใน ช่องของแม่ติ๋มติ๋มลำเพลิน ลำเพลินติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง สัมภาษณ์พระเอก MV แล้วก็นางเอก MV ใหม่คือแม่สำเพื่อนแล้วสิไปถ่าย MV สิไปถ่ายเพลงใดนั่นก็ถ้าเบิ่งเอากันแล้วกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ